หลายหลายอยู่วัดด้วย อันนี้กำลังเป็น
ลูกเจียตะหนุ
เป็นคนดื้อ แล้วไง เป็นหมาดื้อนี่ ดู นี่ จ๊ะเอ๋ เอ๊ะ
เอาพี่น้องลูกหลานเตรียมมาเก็บดูกพ่อเด้อ
เอ๊ะ โอ้ เยอะแยะเลยด้วย
อย่าไป
หมาหลวงพ่อ เขาไม่ให้
อุ้ย
เขาออก เขามาหาเยอะหนู บนเมรุก็มีหนู
เนาะ
เขาไม่ให้มาหาเยอะ เขาไล่เขาวัดแล้วนะนี่ เนาะ ดูอ่ะ โอ้ ตัวนั้นยังน่ารักเลย
น้อย อุ้ย
ยังน่ารักเลย ตอนอยู่กับหลวงพ่อเห็นไหม
ที่กบาลจังกวง เอาเนี่ย เอาพี่น้องเฮามา ลูกหลานเฮามาเก็บดูกเร็ว เก็บให้ได้หลายๆ ให้มันได้เต็มหม้อ อย่าให้เขาว่า
จ๊ะเอ๋
โลดกระดูกบ่เต็มหม้อ บ่แม่นเลย จ๊ะเอ๋ มื้อวานได้สามหม้อ
มันหวงเลย ใครกินกินคนเดียว
เออ เก็บใส่นั่นแหละ จะไปได้กอง
โอ้ สีเหมือนกันเลย คู่แฝดด้วยนะ อุ้ย มีแฝดด้วย โอ้ เกือบเหมือนนะ ไม่เหมือน
นี่เสร็จแล้วเขาไม่ได้กินดอก
บวชเณรก็เป็นเชียงหน่อย ตัวเขาเชียงหน่อย
ว่านะ มันเป็นเบบี้อยู่ด้วยนี่ ยัง ตัวนี้ยังน่ารักเลย
มันบ่แม่นเลย
โอ้ ดูไม่ไหว มันหลายเกินอยู่ข้างใน
ขอโทษ ห้ามแนวอื่นห้ามได้เด้อ
นี่ตัวนี้ก็น่ารักด้วย โอ้
ขอโทษ ห้ามบ่ให้นอนกับเมียมันก็ยากอยู่แล้ว อ่ะ เก็บ เชิญครับ